สวัสดีจ้า วันนี้มาแกงป่าเนื้อกันจ้า มาดูส่วนผสมจ้า ส่วนผสมก็จะมีเนื้อวัว พริกแกงเผ็ด มะระ มะเขือพวง พริกชี้ฟ้า น้ำปลา ชูรส รสดี กะเพรา น้ำมันพืช มาเริ่มทำกันเลยจ้า ตั้งกระทะแล้วใส่น้ำมัน พอน้ำมันเริ่มร้อนก็จะใส่พริกแกงลงไปผัด แล้วก็จะผัดให้พริกแกงหอม พอผัดพริกแกงหอมแล้วก็จะใส่น้ำจ้า ตอนนี้น้ำแกงเดือดแล้วก็จะใส่เนื้อจ้า ใส่เนื้อลงไปแล้วรอให้น้ำแกงเดือดอีกครั้งก็จะใส่ผัก น้ำแกงเดือดเนื้อก็เริ่มสุกก็จะใส่ผักลงไปเลยจ้า แล้วก็ใส่พริกชี้ฟ้าหั่นแว่น แล้วก็มาปรุงรสกันเลยจ้า จะปรุงรสด้วยน้ำปลา แล้วก็ชูรสรสดีอย่างละปลายช้อนชาจ้า จะชิมรสชาติด้วยจ้าว่ารสชาติพอดีไหม รสชาติใช้ได้แล้วก็จะใส่ใบกะเพราเลยจ้า แค่นี้ก็เสร็จเลยจ้า แกงป่าเนื้อใส่มะระกับมะเขือพวงแบบง่ายๆ และอร่อยด้วยจ้า มากินข้าวด้วยกันจ้า ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมช่วยกดไลค์กดติดตามให้ด้วย เพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปต่อไป และเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีจ้า